สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะ วันนี้แม่จะพามาทานนี่เลย ยำขนมจีนสูตรแม่เนาะ ก็จะมีน้ำจิ้มที่แม่ทำเอง มันเป็นน้ำปลาร้า เป็นน้ำปลาร้าปรุงรส แล้วก็แบบพริก คือตามความชอบ แต่แม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ก็กินอยู่ดี วันนี้มี ปูดาวไข่ แล้วก็หมูสามชั้น คือแม่ก็เลยใช้เป็นนึ่งเนาะ เพื่อที่จะ ตัวเองไม่อ้วนด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็วันนี้อยากลองกินเนาะ ไม่ได้กินมาประมาณครึ่งปีได้ เรามาเริ่มกันเลยจ้า สามารถเม้นได้นะจ๊ะว่าแม่สายจ้าอยากให้ทานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นี่นะคะ น้ำปลาร้านัวๆข้นๆ แต่ก็เผ็ดนะ แต่จริงๆแล้วแม่ไม่อยากกินเผ็ดมาก เพราะว่าเป็นคนที่แบบ คือจริงๆกินเผ็ดไม่ได้อะ แต่มันก็แซ่บนะ บางทีมันแซ่บนะ แต่ก็ไปหาหมอมาเนาะ เลยจ้ะ แดงๆเถือกๆกันไปเลย เอ้ย จะมีร้องไห้อีกไหมเนี่ย กินไม่หมดด้วยนะเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เริ่มเลยเนาะ มันอีฟงใส่ตาบนระเบิด เขาบอกว่าให้ใช้อย่างนี้เลย 5 นิ้วเลย มีคนมาคอมเมนต์แล้วก็มาแบบว่า บอกแม่เนาะว่า กินนะไม่ต้องไปห่วงสวย จริงๆแม่ก็ไม่ได้ห่วงสวย แต่มันด้วยความเคยชินเขาบอกใช้มือเนี่ยจาก 5 นิ้วใส่เข้าไปปากอะไรเงี้ย <coughs> เฮ้ยฉุนพริก <laughs> ถ้าอย่างนั้นแม่จะโซยให้ดูเลยนะ หมูสามชั้นนะจ๊ะ กินเข้าไปคำใหญ่ๆให้ถูกใจคนดู <laughs> ติดฟันอีกแล้วผักอ่ะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวต้องมากินข้างเคี้ยวข้างนี้แทน ไม่ไหว ไม่นานไม่ได้ดัดฟันนะเนี่ย แต่มีความคิด มือแดงเถือกเลย อร่อยมาก โทษนะคะ มาอะไรขึ้นจอ ตัวนี้ไม่ไข่ ฮะ มีไข่ ไข่ปูดาว มันติดไหม สามชั้นมีมันด้วย นัวมากนัวความเข้มข้นของน้ำปลาร้ากับเส้นขนมจีน ปลาร้าแม่ก็ขายนะขายหมดแหละไอ้ที่กินกินอยู่เนี่ย ทำใหญ่ๆ สำหรับทุกคนนะคะ ทานด้วยกันจ้า จริงๆวันนี้แม่อยู่กับตัวเล็กนะคะ ไข่ยังไม่หมดเลยนะเพื่อนๆ ไข่เยอะอะไว้ตัวที่มีไข่นะ เลย แต่ให้มันนัวจริงๆน่ะหมูสามชั้นกับขนมเส้นขนมจีนซาวน้ำปลาร้าฟินกว่า ถ้าวันนี้แม่ทานหมดก็คือ3หัวเลยนะคะ หมูดูนี่ น้ำปลาร้ามันนัวมากเข้ากันมากมันเข้ากันอะมันไม่แยกกันอะ ตีปากหายเลย <laughs> อย่าดูเพลินนะคะ อย่าลืมก็ กดถูกใจกดติดตามแม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแม่ด้วยนะคะ จะได้ชมกันทุกคลิปเนาะมาทานอะไรอร่อยๆด้วยกัน ไปลองเบิ้งด้วยจ้ะ นัวน้ำปลาร้า มันหมูสามชั้น เข้ากันมาก ฟินปะทีเนี้ย ถ้ากินเบิดนี่ก็ขนมจีน3หัวละ <laughs> ถึงเผ็ดถึงนัวไปทีนะ แม่จะหิวหรือว่าแม่อร่อยเพลินเนี่ยขนมจีน3หัวหมด น้ำมูกไหล ถ้าหมดคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วมั้งนะถ้าหมดอะ ไข่จ้ะ ไข่ปูดาว ยังไม่หมดนะ <coughs> หมาดคอก่อน อยู่ให้เป็นนะทีเนี้ย กินขนาดเนี้ย น้ำมูกไหล เดี๋ยวนี้น้ำตาไม่ไหล ไม่ไหวแล้วจ้ะ คือทั้งอิ่มทั้งเผ็ด ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามแม่เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามแม่สายธัญชนกด้วยนะคะ ดูในแบบพิมพ์ค้นหาแม่สายธัญชนกแล้วก็กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนสามารถเมนได้นะคะ ว่าแม่สายจ้าทานอันนี้ให้ดูหน่อยจ้าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆจ้า บ๊ายบาย